สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปลายสุภูสุคนนะครับสวัสดีนี่กับน้องสาวทั้งสองคนเลย วันนี้เราวันนี้เราจะมาพูดเรื่องเฮดภาคเหนือกับภาคอีสานเรียกจะไม่เหมือนกันเนาะ
เจอกัน
เอาใครจะถามอะไร ถามมา
หนูอยากรู้ว่า เห็ดไข่ห่าน บ้านหนูเรียกเห็ดไข่ห่าน บ้านพี่นายน่ะ
ของว่าอย่างเจ้า
ห้องอะหยัง
บ้านพี่ก็เรียกเฮ็ดโคกไข่ตันตัว กูลาดบ้านเอง
เอา
เห็ดอะไรนะเห็ดโคก
เฮ็ดโคกไข่ตัว
โคกไข่
แล้ว
ไอไอหัวเจ้าไอหัวเขียวๆอะใช่ไหม
อ่าโอเค อ่า
เออนั่นแหละเฮ็ดโคกไข่อะ
ไม่พี่นาย
อ๋อ
มันขาเหลือง
ไข่ไข่เหลืองเหลืองไข่ห่านสีเหลือง
มีบ้านบ้านหนูจะ
สีเหลือง
บ้านหนูจะฮ้องว่าเห็ดไข่เหลืองก็เห็ด
อ๋อ
เห็ดไข่เหลืองเห็ดไข่ห่าน
เห็ดไข่ห่าน เห็ดไข่ห่าน
เนี่ย
เออไอ
มันจะมีสีขาวกับสีเหลืองพี่นาย
เออไอติ
ไอโคกไข่นะอันนั้นเห็ดหอมได้
บ้านพี่
อ๋อ
ไอบ้านพี่เฮ็ดสีเหลืองๆไม่ค่อยมี
อ๋อมี
ไม่มีเลย
อ๋อ
เห็ดไข่เหลืองน่ะอร่อย
เออมีแต่ไอหัวเขียวๆเนี่ยเฮ็ดโคกไข่นั่นแหละ
อ๋อ อันนั้นเห็ดหอม
บ้านหนูมี ฮะ
แล้วก็เฮ็ดโคน
นั่นบ้านบ้านเราเห็ดหอม
เห็ดละโงกเนาะเห็ดเป็นอย่างพี่นาย
อืม
ละโงกคือเห็ด
แล้วงูกันอันเดียวกันนั่นแหละเฮ็ดโคกไข่นั่นแหละอันเดียวกัน
อ้าวแล้วเห็ดไข่ห่านก็คือเห็ดไข่ห่านบ้านพี่นายว่าเห็ด
เอา
บ้านพี่เรียกชื่อเดียวกันหมด
เออ
อ๋อคนรวมเห็ดรวม
แต่ถ้า
เออ มันว่า
ถ้าหลังถ้าหลังเขียวนะมันจะไม่มีกลิ่นหอมมันอ่ะบ้านหนูจะเรียกเห็ดหอม
อ่า
ก็นั่นแหละบ้านพี่เรียกเฮ็ดโคกไข่
อ่า โอเค
เอา เราก็หนูหนูก็เลยงงว่าเห็ดไข่ห่าน
เอาละตีกันละ คือรวม คือรวมทุกอย่างเนาะพี่นายเนาะรวมทุกอย่างเป็นเห็ดรวมเห็ดโคกไข่
เออรวมอยู่นะ บ้านพี่นะมีบ้านพี่มีแค่สองอย่างมีเฮ็ดโคกไข่กับเฮ็ดโคน
อ๋อ
เอ้า
เฮ็ดเพาะเด็กก็ไม่มี
โอเค ไม่มี
อืม
เห็ดอะอย่างก็เห็ดถอบ
ไอไอเฮ็ดท็อปน่ะ
เห็ดถอบก็แบบมี
เห็ดหอบเห็ดหอบ
ไม่มี
เออ
บ้านพี่เรียกเห็ดเพาะ
โอเค
อ๋อบ้านหนูเรียกเห็ดเห็ด
อ๋อเห็ดเพาะโอเค
เออที่เรียกที่เรียกเรียกเห็ดท็อปใช่ไหม
เห็ด เออเห็ดหอบเห็ดหอบ
เห็ดถอบอ่าโอเค
เออ แต่ไม่แต่ไม่มี
อ่าแล้วเห็ดเห็ดแดงเห็ดเป็นอย่างแฮมเนาะบ้านเฮาเนาะ
มีแค่
เห็ดแดง
สารพัดเลยนะบ้านบ้านหนูนะพี่นายเออ
เออ อืม บ้านพี่กับเห็ดแดงก็คือเห็ดเห็ดแดงนั่นแหละ
เยอะแยะ เออ
อ๋อมันจะ
ไอหัวเขียวๆก็เห็ดโคไข่กันนั่นแหละ
มันจะมีเห็ด
เออสองอย่าง
แล้วก็เห็ดโคนแค่นั้น
อ่า แล้วทีนี้วิธีวิธีการทำกับข้าวเอาเอาแกงอะไร
เอาแถว
เอาเอาบอกพี่นาย
แถวบ้านพี่ก็แกง
อ่า
ใส่ไอไอใบยานางนะนะใบยานางนะเออ
ใบยะนาง
แล้วก็ใส่หน่อไม้
เออ บ้านบ้านเรานี่มาใส่ยะนางสักครั้งเลยเนาะแกงเห็ดอ่ะ
เออตั้งตั้งเหนือที่จะแกง
แกงสะโทนเน่า
แกงใส่ถั่วเน่า
โอ้บ้านพี่ใส่ปลาร้า
อร่อย
ไปกันได้ ไปกันได้เออ
ไปไม่ได้ไม่ได้
ไปกันได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเอาจะเสนอคำว่าถั่วเน่าก็พอ
เออ เออ
เออ
ถั่วเน่า
พ่อนี่คือหยัง
เออ
พอก็คือดู
คือดูบ่
เออโอเค
จะ แม่น
เออ
พอคือดูอะ
แม่น
เออ
อย่างไรมา
เอ๊ะ
เอาอย่างว่ามา
อย่างอีกอย่างอีกอย่างอีก
เอาเอา
ไอไอหัวขัวน่ะแปลว่าอะไร
กิน เอางี้กินข้าว ภาษาอีสานเรียกว่า
ก็กินเข่านั่นแหล้ว
กินข้าวอ่า
อ่า
เนี่ย
กินข้าว
สงสัย
อันนี้กินข้าวอ้าว
มาอยู่มาอยู่มาอยู่เหนือนะอ่า
อ่ายังไง
ถามเขาว่าอ่าบ้านพี่คนนั้นอยู่ตรงไหนครับ
อ่า
เขาตอบว่า โอ้ อยู่ตรงหัวขัวเอ๊ะไอเราก็มาคิดว่าเอ๊ะหัวขัวคืออะไรวะ
มันคืออะไร
มันคืออะไรไปถาม
อ่า
ไปถามคนข้างๆ
อ่า
อ๋อ
อ่า
ก็อยู่ตรงหัวขัวนั่นแหละอะเอา
หัวขัวก็คือหัวสะพาน
หัวสะพาน
อ๋อ
เอ๊
หัวสะพานเออ
เห็นไหม โอเค วันนี้นี่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
เออ เออ แล้วแล้ว
นะ
แล้วเขาเขาชอบเรียกพี่ว่า
เออ
ใจใจ
จะใจ
ใจ
ใจใจสิ
ใจใจคือพี่เขย
เออ
พี่เขย
อ๋อ
อ่า โอเค
พี่ก็เข้าใจหรือว่าเขาเรียกลุง
โอเค นึกว่าอีลุง นึกว่าโอ้โห เราแก่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่นาย
เอออู้
ตกใจ
มาอยู่เหนือสิบกว่าปีนี่ยังยังงงไอ้หัวขัวอยู่เนี่ย
หัวหัววันนี้ วันนี้เลยได้คำได้ได้คำเฉลยแล้วเนาะ
อืมได้คำเลย
โอ้โห FC ก็เลยรู้เลย
โอเค
FC รู้แล้ว
อ่า
ต่อไปถ้ามาทางเหนือ อันโน้นหัวขัวไปหัวขัวปูน ไปหัวขัวปูนนะหนูหนูจะบอกให้ ตรงนี้ทุกคนจะต้องรู้เลย ไปหัวสะพาน
เออไปหัวสะพาน
อ่า โอเคนะเขาต่อไปพี่นายไม่ผ่านแล้วโอเค
อ่าโอเค โอเค โอเค
มาต่อไปคำไหนอีกที่งงงมึนมึนงงงงๆ
มันนึกโอ้ยมันหลายคำแต่มันนึกไม่ออกตอนเนี้ย
เอา
หลายคำนะแต่นึกไม่ออก
อ่า
แล้วก็
ไปบ้านปูนอันนี้นี่รู้เรื่องอยู่เนาะ
อันนี้รู้ อันนี้รู้ อันนี้รู้อันนี้รู้อยู่บ้านปูนบ้านปูนนะ
เออ อืม อ่า โอเคอันเนี้ย
ตอนนี้ก็ยังศึกษาเรื่องพไอ
อ่า
ภาษาปากากยออยู่
ภาษาปากงอ
เลสุลอเดี๋ยว
เลซื้อรอไปว่า
มันแปลว่าอะไร
อ่า ตอนนี้รู้ยัง
เออ รู้แล้ว
เออว่า
คือว่าไปไหน
ไปไหน
อ่า โอเค
เลสุลอไปไหนขนาด
อ่าโอ้พัฒนาขึ้นนะพี่ชายเราอะ
ขนาดภาษาเหนือยังฟังไม่รู้เรื่องเลยจะเอาภาษาปากากยอแต่แล้วอะ
ไว้ปะกะยอม อันนี้ได้กี่ภาษาแล้วโคราช
อันนี้ได้
อ่าโคราชได้แล้ว
โคราชโคราชไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมั่งบ้านเกิดไหม
เอาก็บอกว่าเผื่อลงสมมติว่ามันมีในเวลาบอกประวัติเราเงี้ย มีความสามารถพิเศษอะ
อืม
พูดได้กี่ภาษาเงี้ยอ่าพี่นายก็ได้แล้วภาษาโคราช
อ๋อ อ่ะ ภาษาโคราช
ดั้งเดิม อ่า ภาษาเหนือนิดหน่อย
นิดหน่อย
อ่า
แต่ไม่
น้อยน้อยเดียว
น้อยได้ได้น้อยน้อยน้อยเดียว
น้อยเดียว
แต่แต่มันไม่กล้าแต่มันไม่กล้าพูดไง
น้อยเดียว
เพราะว่าเราเป็นคนอีสาน
เออ
เราไปพูดภาษาเหนือนะมันเสียงมันเหนื่อยใช่ไหม
เออ อ่าเป็นหูเงี้ยหูไฟ
เออเราก็เลยไม่กล้าพูดนั่นดอกอืม
เงี้ยหูไฟโอเค ประมาณนั้น
โอเคประมาณนั้น
โอเคไหม อ่ะวันนี้
เร็วไหม
วันนี้พอยังวันนี้พอก่อนนะห้านาทีแล้ว
พอแล้ว
อ่า ตามคลิปเพราะนั้น ไว้โอกาสหน้านะ FC ทุกคนเนาะเนาะหนูแม่มหนูแว่นแน่หนูแว่น แล้วก็พี่นายชาแนลเจ้าของช่องเนาะเราจะมาคุยเมาส์มอย ถ้า FC อยากจะรู้อยากจะสอบถาม อยากให้พวกเราทำคลิปอันไหนนะ ขอให้คอมเมนต์มาได้นะคะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขับรถขับรถด้วยอ่ะ
ขับรถต่อ